สุขสบายดีพี่น้องจ้า พบพ้อกับบ่าวจอนนี่คือเก่าเด้อ มื้อนี้ก็กำลัง ตอนนี้กับครอบครัวกำลังพากันออกไปสวน มื้อนี้ออกไปไร่จ้าพี่น้องไปเสียหญ้าไร่ เสียหญ้ามันแล้วก็มาต่อหญ้าไร่ หญ้ามันก็แล้วก็บ่ทันได้ร่อนปานใดดอกจ้าพี่น้องจ้า มากับครอบครัวน้องสายล่า อีพ่ออีแม่ บ่าวเอะเพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่เวียงแล้วพี่น้อง มีแต่เท่านี้ล่ะพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือฮอดไร่แล้ว นั่นก็คือป่ามันต้นของเราพี่น้องกำลังงามเลย อันนี้ก็คือป่าข้าวพี่น้อง ป่าข้าวแถวแคมทางมันจะทึกแท่งแดงๆพี่น้องตายเบิดพี่น้องเอ้ย แดงหินๆ แล้วก็ต้นยางพี่น้องเห็นบ่ต้นยางปลูก ถ้าก็ปลูกต้นสูงสูงเลยพี่น้องใหญ่ๆ หญ้าก็หลายแฮงพี่น้องจ๋า โพดโพมัวมักแตงแต่ว่าแถวลุ่มพุ่นหญ้าบ่หลายแล้วก็ข้าวก็เขียวงามพี่น้องงามงามข้าวแถวพู้นแถวลุ่มแถวเห็นบ่แถวซุ้มต้นไม้สูงๆเห็นบ่พี่น้องแถวนั้นมันจะงาม งามแฮงแต่แคมทางมันทึกแทงพี่น้องเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิเซาช่วยบอกแหน่จ้าพี่น้องไผมีวิธีเฮ็ดให้เซาทึกแทงบอกแหน่อีแม่ก็เอาต้นยางมาซ้ำนำนี่พี่น้องหญ้าหลายหลายข้าวก็คันบ่ทึกแทงก็งามเขียววุ่นๆอยู่พี่น้องแต่ก่อนอันนี้มันทึกแทงแหมข้าวแดงข้าวนั้นแหมแดงแดงข้าวเสียดายพี่น้องทึกแทงเบิดพี่แม่ก็กำลังตั้งใจลกพี่น้องแหมปลาป๊าดหญ้าหลายโพดโพมัวมักแตงพี่น้องเอ้ยปีนี้คือสิบ่ได้ไปไสดอกนอนอยู่อั่นสวนนี่แหละปีนี้นอนอยู่ไร่นี่แหละอันนี้ก็คือบริเวณแถวนี้จนนี่กับอันอีแม่มาลกมืออันก่อนพี่น้องมื้อวานนี้ก็บ่ได้มาเนาะเพราะว่าฝนตกพี่น้องเอ้ยแล้วมื้อซืนถ้ามามื้ออันลกง่ายเดียวเพราะว่าตอนนี้ฟ้าวมาขายเรียกอีแม่ก็ฟ้าวมาแปลงลีลีคาดเนาะลียามปลาหั้นแหละพี่น้องก็เลยบ่ได้มาลกเวียกหลายหลายพี่น้องต่ออันหนึ่งเพิ่นยังอันหนึ่งนี่อันนี้จนนี้ก็คือมาเถียงแล้วจ้าพี่น้องมากินข้าวสวยแล้วจนนี้ก็ได้กลับบ้านจ้าพี่น้องอยู่เถียงนาน้อยขอให้ฮักพักเที่ยงกินข้าวกินน้ำนะพี่น้องนะนี่มะฮุ่งก็เป็นตำแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ต้นมักสีดาต้นนี้ต้นนี้ว่าสิบ่สุกเลยพี่น้องสุดท้ายก็สุกให้จนได้เนาะเป็นปีจนแล้วพี่น้องเอ้ยสายก็สุกนานสุกมาแข็งก็แข็งแต่ตอนมันยังน้อยนะกัดก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยอันนี้จนนี้ก็เมื่อแล้วจ้าพี่น้องจนนี้ก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้นะพี่น้องเด้อสุดท้ายจนนี้ก็กลับคำว่าสบายดีสวัสดีครับ